ไกด์แพทพาชมบรรยากาศของวันนี้วันที่ 17 ธันวาคมจะมีการเดินแบบนะคะผ้าไหมสุรินทร์ตอนนี้เรามาอยู่ตรงจุดเช็คอินที่สวยที่สุดเลยตอนนี้ของเวทีกลางนะคะสุรินทร์รื่นรมร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์ผ้าไหมสุรินทร์ใส่สนุกทุกวันนะเดี๋ยวเรามาชมนะคะวันนี้จะมีการเดินแบบในช่วงเวลา 10 ช่วงเย็นนะคะช่วงเย็นตอนนี้มีจุดให้เช็คอินสวยๆเลยนะคะเดี๋ยวเรา จะพาชมบรรยากาศรอบๆว่า นี่นะคะจะมีนางแบบมาเดินแล้วก็เดี๋ยวเราไปชมผ้าไหมลายสวยแล้วมาดูบนเวที สวยๆเลย นี่นะคะบนเวทีสวยๆ นี่ค่ะเต็มไปด้วยการจัดฉากที่ นี่อลังการนะคะ เดี๋ยวเราไปชม การจับฉากด้านข้างนี้สวยมากๆเลยตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะแต่ให้ชมเบื้องต้นเดี๋ยวจะมาถ่ายทำตอนเย็นอีกทีนะคะสวยมากๆเลยผ้าไหมสุรินทร์ร้อยสีพันลายค่ะ นี่นะคะ ผ้าไหมสุรินทร์สวยแท้ นุ่งแบบง่ายๆเลย นุ่งมัดตรงกลางเลยนะคะเนี่ยนุ่งอย่างนี้เลย นุ่งอย่างนี้ก็นั่งเป็นผ้าถุงได้นะคะเนี่ย